นี่ไงอยากเป็นคังคุใบ โหเฮ้ย สวัสดีครับผมใช้300ฮะแหมนึกว่าเป็นคังคุใบเลยทีเดียว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับขออนุญาตก่อนเลย บางทีก็อะไรก็ไม่รู้นะขออนุญาตก่อน ขออนุญาตกดแชร์ตัวเองก่อนนะครับใครที่ดูอยู่รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก่อนแล้วกันนะฮะ เราอยากเป็นคังคุใบไงเรียกแขกเรามายืนเรียกแขกหน้าโชว์รูมบ้างวันนี้ สวัสดีพี่ณัฐกิจนะฮะสวัสดีเสี่ยจีคาร์ด สวัสดีเสี่ยจีคาร์ดไม่อยู่นะฮะเพิ่นเสี่ยจีคาร์ดออกไปข้างนอกอยู่นะครับผม สวัสดีพี่สมใจผาสุริวงศ์ด้วยแชร์แล้วครับขอบพระคุณมากเลยนะฮะใครที่แชร์ให้แล้ววันนี้ผมใช้300ได้รับหน้าที่มาอัปเดตสต็อกของ300 กะลาดนะครับเรามีรถใหม่มากมายเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีรถเก่าที่ยังอยู่กับเรานะฮะใครที่อาจจะไม่เห็นตอนนี้เราเอากลับมาจอดรวมกันอีกแล้วเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าเรายังมีรถอะไรเหลือบ้างนะครับผมตอนนี้43คนดูฝากกดแชร์หน่อยแล้วกันนะฮะมา เริ่มไปเรื่อยๆเลยข้างหน้าเรานะฮะเอาคันเล็กหรือคันใหญ่เอาคันเล็กก่อนดีกว่า เอาคันเล็กก่อนดีกว่าฮะ 320i สีขาวปี 2014 ฮะ 899,000 บาทครับ 899,000 บาทภายในเป็นสีดำ นะภายในเป็นสีดำนะฮะ ไปดูตัดกับลายไม้สีน้ำตาล สวยๆเบาะไม่มีล้มไม่มีรอยรถยังดูใหม่อยู่ โหราคาไม่ข้ามล้านด้วย สภาพแบบนี้หาได้จากที่ไหนฮะ เดิมๆจากโรงงานมาเลยฮะ 899,000 บาทเท่านั้นขยับมาอีกคันหนึ่งครับผม BMW เอาให้มัน ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึง คันนี้บางคนอาจจะแบบเฮ้ยมันเล็กไปหรือเปล่าซีรีส์3ขยับมาเป็นซีรีส์7ดีกว่า ใหญ่เลยแบบข้างหลังนี่นั่งสบาย ซีรีส์7คันนี้ปี 2011 ครับผม 1,190,000 บาทฮะ 1,190,000 บาทสำหรับซีรีส์7คันนี้ใส่ล้อนิดมาแล้วนะครับผมด้านหลังบอกเลยว่านั่งสบายมีซันรูฟให้ด้วยมีหัวหมอนด้านหลังมีจอทีวีนะฮะ มีปุ่มไอไดด้านหลังสามารถใช้งานได้เดี๋ยวให้ตากล้องพาเข้าไปดูมีม่านไฟฟ้ามี ambient light เรียกว่ามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันนะครับผม แลมโบจองเท่าไหร่ สุทธิพงศ์เข้ามาดีกว่า สุทธิพงศ์ฮะถ้า ไม่ช่วยซื้ออย่าก่อกวนนะฮะใครก็ได้ฮะ แอดมินกดบล็อกสุทธิพงศ์ออกไปจากไลฟ์ผมให้หน่อยฮะ สุทธิพงศ์จิรวุฒโธอะไรเนี่ยนะฮะ ช่วยกดบล็อกออกจาก300ให้ผมหน่อยฮะไม่ซื้อแล้วชอบก่อกวนคนนี้ หยอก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  อ่ะ คันนี้เมื่อกี้พาไปดูภายในแล้ว 1,190,000 บาทปี 2011 นะครับผม แลมโบถ้าจะจองจริงๆนะครับผมเข้ามาคุยกันได้ใครที่อยากรู้มาพามาดูหน่อยเมื่อกี้น้องมาร์คแซวมานะครับผม แลมโบคันนี้ 9,990,000 บาทฮะ กาลาโดสีขาวนะครับผม wrap สติกเกอร์สีเหลืองมา wrap สติกเกอร์สีเหลืองมาภายในเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับขาวนะครับผม สวยๆนะประมาณนี้ อย่าไปดูเยอะเดี๋ยวตื่นเต้นนะครับผมนี่กลับมาอีกแล้ว Maserati 3002 GT รถในตำนานของเราครับผม เรียกว่าเป็นซุปเปอร์คาร์อีกหนึ่งคัน ที่ราคาไม่ถึง 2 ล้านนะครับตอนนี้ 1,990,000 บาทเท่านั้น Maserati คันนี้นะครับผมอยากได้ครับ คังคุใช้ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณมากเมื่อกี้เหมือนเขาสนุกอ่ะเดี๋ยวใครฝากติดตามใน story แล้วกันนะใครอยากรู้ว่าหน้าอย่างนี้มันเกิดมาได้ยังไงนะฮะ อ่ะ ภายในก็ยังสภาพสวยอยู่นะครับผมเบาะหนังสีดำเหมือนกัน ไม่มีล้มไม่มีรอยไม่มีขาดนะฮะ อาจจะมีสภาพการใช้งานนิดนึง ย่นๆหน่อย 1,990,000 บาทซุปเปอร์คาร์คันนี้ไม่ถึง2 ล้านนะดูป้ายราคาดิข้างใน จาก239อ่ะ จาก239วันนี้ขาย 1,990,000 บาทฮะ ขยับไปอีกนิดนึงครับผม อยากได้ทุกคันเลยเข้ามาจองครับผมสวัสดี80คนที่ดูอยู่ด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดด้วยแล้วกันต่อไปเป็น IS 250ครับผม Lexus IS 250รถเปิดประทุนอีกหนึ่งคันครับที่น่าใช้น่าขับ หรูหราหมาเห่ากันเลยทีเดียว เปิดเข้าไปดูภายในนิดนึง ยังไง เบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังเบาะลมทุกอย่างยังใช้งานได้หลังคาเปิดประทุนไฟฟ้าฮะ 1,390,000 บาทเท่านั้นใครที่ตามหา Lexus ไว้ใช้งานนะฮะ ใครที่ตามหา Lexus เปิดประทุนไว้ใช้งานหรือขับเที่ยวโกโก้วันหยุดนะครับผมเข้ามาชมดูได้เลย ต่อมาครับผม Scirocco R นี่ Scirocco R ฮะโฟก Scirocco R แท้นะครับผม part ภายในทุกอย่างมี diffuser คาร์บอน wing หลังคาร์บอน ภายในก็ R นะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยทางฝั่งคนขับพวงมาลัยตัดพวงมาลัย R นะฮะ multifunction paddle shift ครบ นี่ ถนนย่นน่ะรู้จักอ่ะ หลังคาซันรูฟกระจกบานใหญ่ นี่ไงพร้อมซิ่ง ดูเบรกด้วย Brembo อันเบลเลอร์ เบรก Brembo เต็มล้อดูดิสดูเบรกให้ได้เถอะ ถนนย่นเดี๋ยวรู้กันคันนี้ คาเมโล ติดจองอยู่นะฮะ ญาติ ขยับมาครับผม Lexus GS 250 สีน้ำตาลครับ นี่ Lexus อีกแล้วช่วงนี้ Lexus มีเยอะเรียกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานขับดี เรียบหรูและดูดีแถมระบบอำนวยความสะดวกภายในนะฮะครบครัน แล้วราคานะครับ ถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วย นะ เฮ้ยร้อนมากฮะหายใจไม่ทันคันนี้ 1,190,000 บาทฮะ ภายในเบาะหนังสีน้ำตาล นะ สวยๆอีกอย่างหนึ่งคันนี้ รถออกศูนย์ Lexus Thailand service ครบทุกระยะฮะแถมอุปกรณ์ยังอยู่ครบทุกอย่างนี่เก็บไว้ยันนี่ เก็บไว้ทุกอย่างครับผม ฉะนั้นประวัติไม่ต้องถามถึงครับคันนี้ประวัติสวยงามมากภายในเนี้ยบ 1,190,000 บาท รถศูนย์แท้ด้วย สบายใจได้เลยครับ ขยับมาเป็น Mercedes-Benz บ้างดีกว่า ขยับต่อมาเป็น Mercedes-Benz บ้างนะ คันนี้ C220D C220D คันนี้ตัวใหม่นะครับปี 2018 แล้ว เดิมๆจากโรงงานสีดำอย่างนี้นะครับราคาพิเศษเลยตอนนี้ 1,750,000 บาท 1,750,000 บาทรถปี 18 ราคาไม่ถึง 2 ล้าน บ้าบอ บ้าบอสุดๆจริงๆเอาไปดูข้างนอกบ้างฮะ ขยับตามมาด้านนอกต่อ Hummer ครับผม Hummer H3 H2 โอ้ย ขออนุญาตนิดนึงนะฮะหายใจเริ่มไม่ทันแล้ว Hummer H2 นะครับผมสีดำ399คันนี้ เมกาสุดๆพวงมาลัยซ้ายนะครับ คันนี้พวงมาลัยซ้าย ต่อมา จี๊ปรูบิคอน โอ้ ขออนุญาตนั่งพักเหนื่อยกัน ใครที่ดูอยู่ ไม่รู้รถมันเยอะหรือว่า ร่างกายเริ่มไม่ดีนะพูดนิดๆหน่อยๆรู้สึกเหนื่อยหรือมันร้อนก็ไม่รู้เหงื่อแตกไหมหน่อย ซีล็อกโคหน่อยครับได้เลยพี่ ซีล็อกโคอยากดูใช่ไหมฮะทิ้งเบอร์ติดต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูครับพี่ ขออนุญาตพาไปดูให้จบก่อนนะเดี๋ยวตามไปดูซีล็อกโคต่อ จี๊ปรูบิคอน ปี 2021 เพิ่งจดมาต้นปีนี้ 22 ด้วย 5,090,000 บาท 5,090,000 บาทนะ รถไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง ไปขยับมาต่อครับ X6 X6 คันนี้159ฮะ X6 คันนี้159โอ้ย ไปดูฝั่งนู้นด้วย โอ้ยภายในมีอะไรกัน เฮ้ยมีรถเข้าใหม่ฮะมีรถเข้าใหม่เปิดประทุนที่1คันอยู่ข้างใน ให้ดูผ่านๆแล้วกัน MX-5 129 ฮะ มี TTS ด้วย เรามี TTS ด้วยอีก1คันนะฮะรถยังไม่มายังมาไม่ถึงใครที่ตามหา TTS อยู่ เข้ามาดูได้เดี๋ยวมารอดูกัน ภายในรู้สึกจะเป็นเบาะดำแดงนะฮะ TTS คันนั้น ใครที่ตามหาอยู่อย่าลืมนะครับมีเข้ามาแล้ววันนี้รีบหน่อยนะบอกเลยว่า TTS เป็นอะไรที่คน ตามหากันเยอะมากเรียกว่าเข้ามาปั๊บไปปั๊บ ไวมาก สวัสดีพี่ก๊อฟชาวสวนด้วยนะฮะพี่เก่งจังรอสักครู่นะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูรอบๆฮะ มินิคูเปอร์ครับ ราคา ตอนนี้นะเอาตอนนี้เลยราคาพิเศษสุดๆเลย R53 คันนี้ 459,000 บาท 459,000 บาทครับ R53 คันนี้ R50 คันนี้จองแล้ว ขอบพระคุณลูกค้ามากเลยนะฮะขอบพระคุณลูกค้ามากเลย ต่อมาครับ R60 คันที่แมนสีแดง รถสวยๆเลยเก็บงานมาเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ลูกค้า เปลี่ยนคันไปเอาอีกคันหนึ่งไปเอารถตู้แทนนะครับผมฉะนั้นคันนี้หลุดจองมาราคาพิเศษสุด 779,000 บาทครับ 779,000 บาทมินิสีแดงคันนี้ ผิวซี มาถึงอีโคคาร์บ้าง ประหยัดน้ำมันใช้งานง่ายขับสะดวกสบายคันเล็กกระทัดรัดนะฮะ 499,000 บาทเท่านั้นสำหรับผิวซีนะครับผม ต่อไปมินิเข้าใหม่อีกหนึ่งคันโหคันนี้ต้องมาดูข้างๆดูข้างหน้ามันเหมือนชาวบ้านเข้าไปฮะ ต้องมาดูข้างๆเจ้าคันนี้คือมินิขับแมนหรือตู้กับข้าวนั่นเองนะฮะ อ่ะนี่ เอกลักษณ์ของเจ้าตู้กับข้าวมันก็ต้องมี นี่ประตูเปิด สองข้าง สวยๆ ไง วันนี้ใครที่ตามหาขับแมนอยู่นะฮะ300 กะลาดเรานำเข้ามาแล้วครับ 699,000 บาท 699,000 บาทขับแมนคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยสดๆร้อนๆ พอรถ มันยาวขึ้น จาก R56 พอมันยาวขึ้นข้างหลังนั่งสบายขึ้นฮะ ข้างหน้านี่คือปรับขึ้นไปนั่งได้นะข้างหลังเปิดประตูมาก็คือเหมือนรถ4ประตูทั่วไปเลย เหลือ เห็นนะ หัวเข่าเหลือ หัวเข่าเหลือเฟือเลยประตูตรงนี้ออกมีด้านเดียวนะฮะมีด้านฝั่งคนขับด้านเดียว เห็นนะ ปิดประตูแล้วก็คือเหมือนนั่งรถ4ประตูทั่วไป หลายคนชอบถามว่าเฮ้ยมันจะเข้าได้ไหมนี่เข้ามานั่งให้ดูนะฮะตัวใหญ่ขนาดนี้ก็เข้าได้โอ้ แต่ต้องระวังหัวนิดนึงนะ เมื่อกี้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้ว เหล็กตรงนี้กระแทกหัวนะฮะออกดีๆนะไม่ระวังก็จะดูโง่เหมือนเมื่อกี้นี้เข้าไปนั่งด้านหน้าให้ดู ว่าถ้าเรานั่งเห็นนะด้านหน้าก็คือปกติทรงขับไม่ได้อึดอัดไปไหน ด้านหลังด้านหน้านั่งสบายฮะแต่ว่าด้วยที่มันเป็นรถปีเก่านิดนึง pattern จะเหมือนพวก R50 R53 ปีนั้นนะฮะ เห็นนะจอตรงกลางมีเรือนตรงกลางมี CD แต่ไม่ใช่ Cooper S นะ เป็น Cooper ธรรมดา 699 ฮะ ไป มีคันไหนอีก Accord Accord คันนี้ขายดาว 350,000 ครับผม ผ่อนอีกประมาณ57งวดงวดละประมาณ 14,000 ฮะ Accord คันนี้ เนี่ยดูแลดีล้างทุกวันคันนี้ สวยงามต่อมาครับแคมรี่ จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้ว ล้อทองมาด้วย 999,000 บาทนะ 999,000 บาทแคมรี่คันนี้ และก็อีกหนึ่งคันครับผมคันสุดท้ายด้านนอก คันสุดท้ายด้านนอก S 300ครับผม S Class นะ Benz S Class 799,000 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดครับผมขับ S Class วันนี้ 799,000 บาท ให้ตายเถอะเป็นไงประตูดูดตามเอกลักษณ์ครับ โอ้โห S Class ระบบอำนวยความสะดวกไม่ต้องพูดถึงด้านหลังแทบจะปรับนอนได้อ่ะ มีม่านเบาะปรับไฟฟ้ารองน่อง <coughs> มีปุ่ม control แอร์แยกทุกอย่าง S Class อะเนาะ มันจะไม่ไฮโซหรูหราหมาเห่าได้ยังไง 799,000 บาท มีคนบอกว่าพาไปดูซีล็อกโคหน่อยเดี๋ยวพาไปดูแวบๆแล้วกัน เดี๋ยวพาไปดูแวบๆเดี๋ยวถ้าใครอยากดูลึกๆนะ เดี๋ยวให้ติดต่อมาได้เดี๋ยวรอให้ทีมเซลล์เรานะฮะติดต่อกลับไปหาคุณวิดีโอคอลให้ดูเลย มีพี่เขาบอกมาว่าอยากดูโฟกกอฟเดี๋ยวผมพาไปดู เอ้ยไม่ใช่โฟกกอฟซีล็อกโค โอ้ก็เดินมาพูดผิดไม่มีใครเตือนเลยซีล็อกโคฮะมีคนบอกว่าอยากดูซีล็อกโคผมพาไปดู อ่ะ ไปดูรอบๆคันเลย ล้อโวก diffuser คาร์บอน wing หลังคาร์บอน ท่อออกคู่ อ๋อท่อเปิดปิดวาล์วได้ด้วยนะฮะ เบาะปรับไฟฟ้าสีดำ ด้านหลังรถเป็นคูเป้เบาะพับได้ด้านหลังเป็นเหมือน bucket seat นะฮะทรงเบาะแบบเดียวกับด้านหน้า ด้านหลังผมเคยเข้าไปนั่งนะ นั่งสบายอยู่ในระดับหนึ่งไม่ได้แคบเท่าไหร่ แคบกว่ามินิเมื่อกี้นิดนึง แคบกว่าขับแมนนิดนึง เบาะ มีปรับไฟฟ้าด้วยเลื่อนไฟฟ้าสำหรับคนหลังนะฮะเผื่อออกไม่ได้ ก็ปรับเลื่อนเอา เข้าไปดูเลขไมล์ 70,000 พาไปดูเลขไมล์หน่อย ดูขับแมนอีกทีได้ครับผมพาไปดู ขออนุญาตนะ ฮึบ นี่ สวยๆแค่นี้ก็วิ่งไม่รู้จะวิ่งยังไงแล้วฮะ อาจจะมีฝุ่นนิดนึงนะ รถย้ายไปย้ายมาไปจอดไว้อีกที่หนึ่งนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันใครที่อยากดูที่มันลึกซึ้งกว่านี้นะฮะหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อทีมเซลล์เราเข้ามาได้ครับ ไปดูคันสุดท้ายดีกว่าขับแมนนะ เมื่อกี้เราก่อนที่เราจะเดินเข้ามาดูซีล็อกโคเราพาดูขับแมนอยู่ แล้วเราก็เห็นอีกทีมีคนบอกว่าพาดูขับแมนอีกทีนึงครับ ไป คันสุดท้ายแล้วไหนๆมันก็เข้ามาใหม่เราพาดูหน่อย ขับแมนคันนี้ปี 2008 ครับ นะ ใส่ล้อมาเคสปีด เราอาจจะต้องเก็บงานนิดนึงนะฮะมีรอยถลอกหน่อย ต้องไปเก็บงานกระจก ลายธงชาติ ภายในเบาะผ้า ภายในก็เป็นเบาะผ้าสีดำ ตรงกลางเป็นลายจุด เบาะปรับแมนนวลอยู่แล้วประตูอย่างนี้มีแค่ ฝั่งเดียวนะครับผมฝั่งคนขับด้านขวามือเท่านั้น ฝั่งซ้ายมีแค่ประตูด้านหน้านะฮะ ฝั่งซ้ายจะมีแค่ประตูด้านหน้า เครื่องไม่เทอร์โบนะครับเพราะเป็นคูเปอร์ธรรมดา ด้านหลัง ก็จะมีขอบตรงนี้นะฮะที่เป็นสีดำ ตัดกับสีขาวครีมของตัวรถนะฮะ ท่อเป็นสีไทเทเนียม มา ไฟเป็นตัวใหม่แล้วนะฮะ ไฟเป็นตัวใหม่แล้วเป็นดวงกลมตรงกลาง ยังไม่มีสลูปยังเป็น เสาสัญญาณตัวใหญ่อยู่ ไฟหลังอยู่ครบซีลไม่มีหลุดลอกไม่มี อะไรหลุดนะยางเยิงไม่มีหลุดสวยๆ 699,000 บาท 699,000 บาทฮะประมาณนี้แล้วกันใครที่อยากดูคันไหนนะครับผมลองติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0852504444 นะครับหรือไลน์แอดของเรา @300_garagelife ครับเราก็มีรถให้เลือกมากมายเลยเปิดประทุนก็มีมินิก็มี SUV ลุยป่ารถอีโคคาร์ เรามีแทบจะทุกอย่างให้คุณเลือกสรรนะฮะใครที่อยากดูคันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้วันนี้ผมใช้300ก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีครับ
อยากให้คุณมาลอง300 Garage Life จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน300 Garage Life คุณอยังมัวแต่มองลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ